379 379
อื้อหือเลขสวยซะด้วย
เออโคตรดี อุ้ยเป็นเลขที่พี่เป็นเลขที่ถูกโฉลกกับพี่ด้วยนะ
อืม แล้วมันขับผีปะ
แต่ แต่ละไม่แต่ละมีเสียงมันปั่นด้วยมันเสียงมีเสียงตัวตลกอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมผมไม่ได้ยินอ่ะ
มันดึงแมวแมวแล้วก็เหมือน
<laughs>
เสียงตัวตลกร้องด้วยอ่ะ
มันแต่งอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะมันอาจจะแต่งเกาะได้มั้ง
อืม
อาจจะแต่งภายในได้มั้ง ที่บอกให้เขาเราออกมาอยู่
อืมมาเนี่ย อืมมาละ
เฟส
มาแล้วว่า ดี
เฟส
ว่า
เฟสมีอะไรจะบอกเฟส
ว่าว่าว่า
กระเป๋าเลย
ว่ากระเป๋า116
ดูนั่นดูนั่น
อะไรอันนี้คืออะไร
ดูนั่นดูนั่น
ใช่รถเนี่ย
ดูนั่น
อ๋ออันนึง
ดูนั่น
180โลพี่ยังอยู่เลยอ่ะใครเอาไปปะ
ดู
ฮะ
เอาไปใช้ปะ
ดูนั่นดูนั่น
ไม่มันหมดตอนไหน
ไม่รู้อ่ะ งงเหมือนกันแต่พี่เช่า 12อ่ะ
ไม่ใช่เก็บเต็มรถ
มันยังใช้ได้อยู่เอาใครไปถือกันไหมเอาไปใช้ก่อนไหม
โอ้โหไม่ตื่นเต้นเลยเหรอโอ้ไม่ตื่นเต้น
เทสเลขอะไร
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ่ะ
เลยว่ะ
ว้าเฮ้ย
โอ
เฮ้ยโอ้ย
้ ช้าไปละช้าไป
สาวเสียเวลา
รู้แล้วไง
ละช้าไปละ
ขับมา
ก็
ช้าไปละช้าไปละ
ให้เนี่ย
รู้แล้วไงว่าโอมทักมาบอกแล้วโอมมาบอกแล้วไง
ออกบอกว่าอะไร
อะไรวะ
ก็โอมบอกว่าได้แล้วเหลือช่องสุดท้ายก็ต้องได้อยู่แล้วปะ
ไม่มันก็เหลือเจ้าสุดท้ายเนี่ยมันก็เหลืออันสุดท้ายไง
อ๋อเอาได้พอดีเลย
อืมไปปล้นคนแถวนั้นมา
โอ้ ย
<laughs>
<laughs> มึงใส่โม่เพราะมึงไปปล้นเข้ามา
เออเหลือหน้ากากเลยดูดิ
<laughs> เออเท่ชัดเลย จะมีใครเอาไปใช้ก่อนไหมน่ะไอ้รถ60
มันไม่หมดแน่นะ
ไม่หมดแน่นะคือ
ไม่ไม่วันเนี้ยวันที่เท่าไหร่
พี่พี่วันเนี้ยมันพี่เดาว่าพี่เช่า12อ่ะแต่มันยังอยู่อ่ะมันยังอยู่อะแปลว่าแต่พี่จำได้ว่าพี่อ่ะใช้ตอนช่วง
12
เนี่ยมันยังอยู่ในตัวพี่เลยอ่ะเทสเลขเลยนะ75ป่ะ ใช่ป่ะเทสเลข75ป่ะ
เออ
ให้พี่โอมาก็ได้ผมมีรถลุงอยู่อ่ะ
เออ เอามาไปเอาไป
เอาอะไรอ่ะ
เอ้ย พี่ต้องรีบมาขึ้นรถนะ รถสามคันเลย
สภาพเนี่ย
60
รถอะไรเนี่ย
ไอ้รถ180โลอ่ะเอาไปฟาร์มไง
110โลไงพี่เอาไปสองคันเลย
ใช่ใช่
โอเค
ไปสองคันเลยจะได้แบบเหล็กรัวๆจะเยอะๆมันได้เยอะป่ะเวลาจีเหล็กทีนึง90แล้วมันเต็มรถเลยป่ะมันต้องจีสองครั้งป่ะหรือว่าไง
เออได้ได้ สองครั้งสองครั้ง
ในรถไว้180ในตัวอีก90ก็เป็น 270
หนักมัน อ๋อ ก็คือ 90สองครั้งเนี่ยเหรอ
ก็ได้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งต่อคนต่อรถหนึ่งคันนะก็คือ
อ๋อ โอเค
60
อ่ะแล้วคนอื่นไปไหน
โอเค
แต่เมื่อกี้พี่โอมาอีก
หมดอ่ะ
นะ
คนด้วยก็เป็น ได้อีกครั้งละ120
โอเค
สวัสดีครับ
ได้
สวัสดีทุกคน
<laughs>
นี่ได้รถใหม่มาแล้วรถแก๊งใหม่มา
เฮ้ย60 โลด้วยว่า
เห็นป่ะ ใช่
สุดยอด
โถมไงคุกกี้อ่ะ
ไอ้นี่จะมาเอาผ้ากันใช่ไหมเนี่ยหรือว่าไง
ใช่ฟาร์มผ้าเอาชุดดำน้ำให้ทุกคน
สุดยอด
แบ่งหน้าที่กันไงก็มีจีเหล็กกับดำน้ำ เฮ้ยจีเหล็กกับอะไรวะทำผ้า
ใช่
เนี่ยแหละของจริง
ใช่ แล้วก็ปูนก็ครบแล้วไง ก็ปูนก็เหลือแค่เนี่ยก็คือเอาเดี๋ยวให้เฮดตีแล้วก็มีโอมแล้วก็มีผมแล้วก็มีลุงครบพอดีสี่คน
อืม ได้ได้ เดี๋ยว
ลุงนี่ได้รถแล้วลุง
ลุงเหรอ
<laughs> เห็นไหมกูบอกแล้วไม่มีใครจำได้สักคนน่ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้ยิ่งกว่าโจรอีก
ลุงไปทำอะไรมาเนี่ย
อะไรพี่
นะ
ไปทำอะไรมา
เฮ้ยสภาพลุงไอ้เนี่ย
โอ้ยแตกไปสองสามรอบ
<laughs> โคตรเท่ชุดอ่ะ
อ๋อรถหายนะ
ฮะ
ระวังรถลบ
เดี๋ยวนี้
ไปแล้วเหรอออกขึ้นรถอ๋อ
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ
ไปขึ้นรถไปก่อน
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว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 เนี่ยแล้วคันเนี้ย
ไปบักรถเราปะ นั่งได้กี่คนสรุปอะ
นั่งได้หกปะ
อ๋อ
น้องหกหรือสี่ปะ
เดี๋ยวเราค่อยดูเดี๋ยวเราค่อยดูเราอยู่หกคนพอดีปะ
<laughs>
ไอ้นี่เหลือป่ะ
อะไรลุง
ไอ้คุกกี้อ่ะ
เหลือเหลือเหลือ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เปล่า
ไม่เหลือเป็นถุงเท้าอ่ะ
เหลือกี่อันอ่ะ
น่าถามต้องถามเทสอ่ะ
เหลือสามครับลุง
เพชร เหลือสามอันเหรอ
ใช่ใช่ถุงเท้าเหลือใช่เหรอวะใช่ครับถุงเท้าเหลือสาม
แล้วคุกกี้อ่ะ
ได้เต็มรถแล้วนะ60ผ้าตอนนี้ได้สอง
คุกกี้ได้มาสอง
นะ
เหลือสองครับ
นี่มายัดรถพอดีเลย
ใช่ครับ
ยัดแล้วยัดคันดำแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้าเปิดของผมต่อให้เต็ม
ลุงเหลือกล่องสองยังครับ
เอ้ย
กล่องสองก็เปิดเหลือประมาณสองสามทีมั้ง
ให้ลุงต่อเลยให้ลุงต่อ
ใช่จะได้มีรถ
ใช่
ลุงเปิดหมดเลยปะหรือว่า ไม่หมด
หมดหมด
อืม
โหเร็วจริงว่ะเร็วจริงอ๋อกระดานปะเช็ด
ใช่ครับ
โอ้โหสวย
ไม่แต่ ได้โบนัสจากเซนต้าตรงนี้ กำลังเปิด
อ๋อ
เป็นไง
ไหนลองขึ้นดูดินั่งได้กี่คน
โอมก็ได้
ลองขึ้นดูหน่อยนั่งได้กี่คน
เออลองขึ้นลองขึ้นลองขึ้นดู
เออลองดูดิ
สองคน
ได้สี่เปล่า
ได้สี่คน
สี่ว่ะ
สี่วะ
เออรถขับสี่
ไม่มีหกหรอกมีแต่สี่
ก็เหมือนคันดำคันดำก็สี
ใช่แต่อันนี้มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะเวลามันบีบแต่เป็นเสียงปิ๊ดปิ๊ดไหมหรือว่าไง
เออ
ใช่ใช่
ปีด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 ลองขับเลย
เอาผ้าไปดิ
ใช่เหรอ
เออแต่ตอนขับมันจะมีเสียงด้วยนะเวลาตอนเลี้ยวอ่ะมันจะมีเสียงเหมือนมีเสียงตัวตลกร้องอยู่ข้างในอ่ะ ลองลองลอง
ไหนลองขับไปดิ
ลองลองขับวนสักรอบเลยมัน
เอาเรื่องขับไอ้เรื่องขับ
จะมีเสียงด้วยนะ
อ้าวเอาผ้าหน่อยเลยเอาผ้าดี
นี่ไงลุงเราก็ฟาร์มต่อแล้วก็เอารถใส่รถ60โลคันนี้ไปเลย
มียัด
ไปพี่โอม
ให้เขาไปฟาร์มต่อไง
ใช่เราก็เข้าไป
อ่ะ
พี่โอม
ฟาร์มต่อ
เราก็ไปพามต่อ
ลองดูนะว่ารถมันหมดตอนไหนอะไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไปใช้
ไหน
รถผม880โลอะ
ไหน
ผมเอาไปให้โอมแล้ว
เอาให้ชัวร์นะพี่
คันไหนอ่ะ
เออกูไม่ชัวร์ดิปัญหาเนี่ยแต่รู้ว่าถ้าวันที่12 แต่รู้มันจบ
กำลังเก็บเหล็กอยู่แล้วหายไปเนาะ
หรือมันจะอื่นหน่อยๆวะ
เออ
งั้นคันนั้นอ่ะคันของ
เอาไปแต่ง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 
เอ้ยไม่ใช่คันของเพชรจะเพิ่งใส่
เออของผมก็เพิ่งใส่แหละ
มาเอาผ้าไปเก็บเอาผ้าไปเก็บตู้
เอาไปใช้ก่อนก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันไม่หายพี่มันจะแค่แบบเปิดรถไม่ได้แต่ขับได้
อ๋อจะเปิดดูของไม่ได้เหรอ
ใช่เปิดของเปิดดูของไม่ได้
อ๋อถ้ามันหมดเวลานะ
ใช่ใช่มันจะขึ้นกุญแจอยู่ที่พี่อยู่ที่พี่ใช่ป่ะล่ะ
อ่าอยู่
ใช่มันจะขึ้นมาทางซ้ายล่างเลย
ชื่อทะเบียนอย่างเท่อะ BSB
<laughs>
มันร้อยมันร้อย เออ เนี่ยน่าจะมีวิบากนะอย่าเอามาขับเหินเล่นน่ะ
ได้ดิ
แต่มีแค่ไอ้ป๊อปอ่ะมันเหินไม่เท่ <laughs> เอาไปเผารถก่อนเอา
เออว่ะลืม
ไปก่อนไปก่อน อ๋อไอ้เหี้ยเล่าไปทำประตูเลย
ไปไหนอะค่ายทหารปะ
ไปทำไมค่ายทหารล่ะ
เอ้ามันไม่ใกล้กว่า
ฮะ
ค่ายทหารน่ะมันมีที่เบิกรถไหมหรอ
อ๋อที่คุกที่เออ ที่คุกนี่แต่ค่ายทหารก็งงอยู่เอาค่ายทหารอยู่ไหน
เอาปกติเรียกคุกเหรอ
เออคุก ไม่ใช่ค่ายทหารหนุ่ม นู่นอาร์มี่สนามบินอยู่นู่น
เออว่ะ
พี่อยู่ ค่ายทหารจนชินแล้ว
อ่าฮะ
เอ้ยเหี้ย แล้วสีชมพูด้วยอย่างที่ คนไม่อย่างเดียว โอ้ยหมุน เออ ขับอะไรของกูวะเนี่ยมันลื่นมันลื่น แต่ว่า โอ้ยจะมาเซอร์ไพรส์คนไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ โอเคแล้วไม่มีของ โอ้โหไม่ตกใจเลยอ่ะโอ้ไม่เซอร์ไพรส์เลยเนาะ
อืมอืม
<laughs> เหมือนเขารู้ล่วงหน้าแล้วอ่ะ
นั่นดิ
เออ โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จีเหล็กไปแล้วกัน เอาไว้ในคลิปหน้าหรืออาจจะตัดเป็นตอนแยกแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อีก วิดีโอถัดไป เจอกันนะผม